ถ้าไม่ผ่านก็ต้องลงมากลั่นกรองแล้วกลั่นกรองอีกเป็นแบบนี้ จนกว่าจะผ่าน ถ้าเรื่องนี้คุณไม่ผ่านก็ต้องลงมาเจอเรื่องนี้ใหม่อีกต้องมาเรียนรู้ใหม่อีกต้องมากลั่นกรองใหม่อีก
ไม่งั้น
ไม่ผ่านเอามาใหม่อีกมาเจออย่างนั้นใหม่มาเจออย่างนั้นใหม่มาเจออย่างนั้น
จนฟัง
จนผ่าน คุณยังแอนตี้อยู่ไหมคุณยังปฏิเสธอยู่ไหมถ้ามันปฏิเสธอยู่คุณก็ต้องลงมาเจอแบบนี้อีกมาเจอแบบนี้อีกคุณจะ โปรดสัตว์ยังไงปฏิเสธสรรพสัตว์ โปรดสังสารวัฏไงปฏิเสธสังสารวัฏ มันเป็นไปไม่ได้ โปรดสังสารวัฏไงปฏิเสธสังสารวัฏมันเป็นไม่ได้ มันต้องล้างคตินิยมตัวปฏิเสธตัวเลือกเอา เดินไปขึ้นรถได้เลยนะทุกคน ไม่ต้องกอบแล้วนะรถทัวร์มาละ เรื่อยๆสิ่งที่มันไม่ใช่อะไรในเกี่ยวไม่เกี่ยวกันเรื่อยๆแล้วมันจะล้างตัวปฏิเสธล้างตัวยอมรับให้เอง
และถ้าเจอ เคสแบบนั้นอ่ะก็ต้องขอขมากรรมซึ่งกันและกันไหมหรือต้องใช้ระบบ
คือเรื่องของการอโหสิสัจธรรมสรุปล้างไปเลย เรื่องอโหสิก็ใช้เรื่องอโหสิไป กรรมปฏิฆะ กรรมปฏิฆะ อโหสิไป แล้วก็ใช้เนื้อหามหากรุณาสรุปล้างไป ทั้ง ปฏิเสธทั้งยอมรับทั้งปฏิเสธ ล้างเลย สิ่งที่มันไม่เกี่ยวกับละไม่ละ ถ้าปฏิเสธมันก็ต้องคอยละ ถ้ามันนิยมขึ้นมามันก็ต้องคอยเอา นิยมในวิมุตตินิยมในนิพพาน นิยมในความสุขมันต้องวิ่งเข้าใส่มุ่งเอาก็ตัณหาเหมือนกันสมุทัยเหมือนกัน เพราะนั้นก็ ประโยชน์ให้มหากรุณาก็ปรับใช้ดีๆ เหมือนกับรหัสตู้เซฟอะ เหมือนรหัสดีๆปรับรหัสดีๆ
ที่ <coughs> รูปไหนนามไหนที่เหลืออยู่ใน ทาง ราคะ ในตัวเองในจิตใจ และเขาเจอคู่กรณีกรรม ก็ต้องทำ
ก็สรุปล้างไปอ่ะถ้ามันมีเหตุปัจจัยของกรรมวิบากต้องชดใช้กันแบบไหนอย่างไรมันจะเป็นไปตามนั้นรูปแบบของกรรมวิบากรูปแบบของเหตุและผลรูปแบบของทุกข์สมุทัย มันจะเป็นไปตามนั้นแต่คุณต้องใช้มหากรุณาสรุปล้างไปเรื่อยๆอย่างคุณปฏิเสธขึ้นมาก็สิ่งที่มันก็ต้องละ ปฏิเสธขึ้นมาปั๊บเนี่ยมันจะค่อยละเลยค่อยตัดค่อยละค่อยนั่นค่อยนี่คุณก็ต้องมาสรุปล้างไอ้ตัวนี้มันเป็นปัญหาใหม่ ตัวค่อยล้างเป็นปัญหาใหม่ สิ่งที่มันไม่เกี่ยวกับละไม่ละ
แสดงว่าใช้กรรมและสรุปล้างด้วยกันกับปัจจัยกับ
ถูกแล้ว อย่างเนี้ยมันจะเป็นการล้างสังสารวัฏโดยพร้อมเพราะสังสารวัฏก็มีอยู่ ดังนั้นสังสารวัฏที่มีมันอาจจะมาปรากฏให้คุณ คุณอาจจะเป็นจุดศูนย์รวมของสังสารวัฏ รองรับการปรากฏการณ์ของกรรมวิบาก เหมือนคุณเป็นจอใหญ่ มันส่งมา คุณเป็นเรดาร์ใหญ่มันส่งคุณรับได้หมด สังสารวัฏอาจจะมาปรากฏให้คุณ ในภาพรวมในรูปแบบต่างๆแล้วเมื่อปรากฏแล้วคุณมีนิสัยโตเคยละอยู่ไหม นิสัยโตปฏิเสธอยู่เปล่าถ้ามีคุณก็ต้องมาหาคุณา ประโยคนั้นเลยสิ่งที่มันไม่เกี่ยวกับละไม่ละ สิ่งที่มันไม่เกี่ยวกับทิ้งไม่ทิ้ง
ต้องการให้ได้
ตรงนั้นเลยนั่นแหละคือมหากรุณาการจบช่วยทุกรูปแบบเลย จบ ช่วยทุกคตินิยมมันเป็นมหากรุณาที่มันล้างคตินิยมทุกรูปแบบ เป็นคติสมุทัยสมุทัยคติ มันไม่เกี่ยวคติของ วิมุตตินิพพานด้วยไม่เกี่ยว มันยังเป็นคตินี้ทุกคติ
ต้องล้างให้ได้ทุกๆคติเดี๋ยวเขาเอียง <coughs> ในคติของ ภูมิชั้นสูงเดี๋ยว
ใช่ภูมิชั้นสูงภูมิชั้นล่างคุณจะไปเอียงตัวไหนไม่ได้เลยอ่ะ
จนลงไป
จะไปเอียงในคติวิมุตติก็ไม่ได้หลุดพ้นก็ไม่ได้ ไปเอียงในคตินิพพานก็ไม่ได้ก็คือมันไม่ผ่านเรื่องมหากรุณา ดังนั้นการจะจบช่วยสังสารวัฏเนี่ย มันก็คือทั้งสังสารวัฏ ทุกรูปแบบของสังสารวัฏมันเป็นคตินิยมมาทั้งนั้นแหละ ดังนั้นสังสารวัฏนี้มันถูกร้อยลัดอยู่ด้วยคตินิยมมันเลยเป็นสังสารวัฏขึ้นมาได้ทิฏฐินิยมคตินิยม ดำรินิยม นิยมในดำรินิยมในทิฏฐินิยมในความเห็นความหมาย มันก็กลายเป็นสังสารวัฏขึ้นมามันร้อยลัดเข้าด้วยกันเป็นสังสารวัฏขึ้นมาวนเวียนขึ้นมาแล้วก็ออกมาเป็นรูปธรรมนามธรรมต่างๆ เป็นกรรมต่างๆของรูปธรรมและนามธรรม
แต่
ใช่แล้วแต่ดำริแบบไหนคติแบบไหน ถ้าคตินิยมในมรรคผลนิพพานมันก็จะออกมาในรูปของการปฏิบัติการบำเพ็ญ ทุกกิริยา เป็นทุกกิริยา ถ้ามันออกมาในรูปแบบของนิยมในรูปเสียงกลิ่นรสสัมผัสและกามคุณทั้งห้ามันก็เป็นทุกกิริยา รูปแบบหนึ่งก็ทุกกิริยาอีกรูปแบบ ถึงเดียวกันเลยจากคตินิยมตัวเดียว แต่เปลี่ยนที่นิยม
ไปไหนดี
ใช่
แต่ว่า
วนเหมือนเดิม พอมาโลกจนถึงอเวจีมหานรกก็ยังวนอยู่นี่ดังนั้นคุณต้องมหากรุณาสรุปกันดีๆ ไม่ใช่แค่นิโรธสรุปนิพพานสรุป มหากรุณาสรุป กันดีๆเพราะมหากรุณาจะไม่เกี่ยวกับนิพพานหรือไม่นิพพาน ไม่เกี่ยวกับนิโรธไม่นิโรธไม่เกี่ยวกับจบไม่จบไม่เกี่ยวกับว่างไม่ว่าง มันไม่มีคตินิยมในว่างไม่ว่างมันไม่มีมันล้างคตินิยมมันไม่มีคตินิยมในนิพพานไม่นิพพาน มันคือสิ่งที่ไม่มีขอบเขต กับสังสารวัฏ นั่นแหละเขาเรียกว่าล้างสังสารวัฏไร้ร่องรอยล้างสังสารวัฏดังนั้นมหาโพธิสัตว์ทั้งหลายก็ต้องสรุปมหากรุณากันดีๆแม้สรรพสัตว์เองก็ต้องสรุปมหากรุณาอรหันต์เองก็ต้องสรุปมหากรุณากันดีๆอย่าแยกอย่าไปแยกอะไรจากอะไรเพราะไม่อย่างนั้นมันจะกลายเป็นนิสัยของคตินิยม มันก็ขวางมหากรุณา ขวางมหากรุณาล้างสังสารวัฏมันจะขวาง อย่าไปแยกอรหันต์จากสรรพสัตว์อย่าไปแยกอรหันต์จากสังสารวัฏอย่าไปแยกนิพพานจากสังสารวัฏจากสรรพสัตว์นั้นคุณก็ต้องล้างคตินิยมทั้งล้างคตินิยมในนิพพาน ล้างคตินิยมในอรหันต์ในการจบกิจล้างคตินิยมในการดับในการจบ ในวิมุตติ ความหลุดพ้นล้างคตินิยม สิ่งที่ไม่เกี่ยวกับพ้นไม่พ้น สิ่งที่ไม่เกี่ยวกับนิพพานและไม่นิพพาน อย่าให้มันเป็นคตินิยม อย่าเอาสิ่งที่ไม่ใช่อะไรมาสร้างเป็นคตินิยม นิพพานก็ไม่ใช่แม้กระทั่งนิพพานเองนิพพานไม่ใช่อะไร ไม่ใช่แม้กระทั่งไม่ใช่เองนั้นอย่าเอานิพพานมาสร้างเป็นคตินิยม มันจะไม่ตรงเนื้อหาด้วยหนึ่งแล้วมันจะกลายเป็นนิสัยที่มันขวางมหากรุณา แม้จบแล้ว มันก็ยังกลายเป็นนิสัยที่ขวางมหากรุณาอยู่ ดังนั้นตราบใดที่คุณยังปฏิเสธในสิ่งนี้สิ่งนั้นอยู่คุณก็ต้องมากลั่นกรองในสิ่งนี้สิ่งนั้นใหม่ ไม่จบมันก็คุณน่ะปฏิเสธความตายคุณเรียนเรื่องความตายไม่จบคุณก็ต้องเกิดมาเพื่อตายอีก ตายซ้ำตายซาก ตายจนจำเจซ้ำซากก็ยังเรียนไม่จบยังกลัวตายยังเกลียดความตายยังกลัวตายยังไม่กล้าตาย ก็ต้องลองเกิดมาตายใหม่ จนกว่าคุณจะตรัสรู้ จนกว่าคุณจะผ่าน สิ่งที่มันไม่เกี่ยวกับตายไม่ตาย สิ่งที่มันไม่เกี่ยวกับเกิดไม่เกิด ปรับไปสู่มหากรุณาเลย นั่นแหละถ้ามัน ไม่ผ่านในเรื่องไหนคุณก็ต้อง มาเจอเรื่องนั้นใหม่มาเรียนเรื่องนั้นใหม่มากลั่นกรองเรื่องนั้นใหม่จนกว่าคุณจะ อ่านไปนี้ฮะสัจธรรมสรุปไปด้วย ฉะนั้นทุกเรื่องไม่มีข้อยกเว้น มันคือทุกคติทั้งหมดมันคือคตินิยมมันมาจากคตินิยมเพราะนั้นทุกเรื่อง ฉะนั้นคุณต้องไม่ลาดเอียงเข้าสู่เรื่องหนึ่งเรื่องใดคติหนึ่งคติใด ไม่ว่าสังสารวัฏหรือนิพพาน ไม่ว่าหลุดหรือติดคุณต้องไม่ลาดเอียงเข้าสู่ส่วนหนึ่งส่วนใดของคตินิยมนี้ ไม่ว่าพ้นไม่พ้นก็เป็นคตินิยม ว่างไม่ว่างก็เป็นคตินิยมคุณต้องไม่ลาดเอียงเข้าสู่คตินิยมฝักหนึ่งฝ่ายหนึ่งฝั่งข้างหนึ่งข้างใดเลย คุณต้องใช้มหากรุณาสรุปดีๆสิ่งที่ไม่เกี่ยวกับว่างไม่ว่าง คุณจึงจะผ่านเรื่องคตินิยมในว่างไม่ว่าง
ไม่เอาคติเป็นประมาณ
ไม่เอาคติเป็นประมาณ